สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวคอนโดสวยๆกันนะคะ สำหรับคอนโดหลังนี้นะคะ อยู่ในเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ห้องชุดคอนโดห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องชุดสตูดิโอ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนโดหินน้ำซึ่งอยู่ในซอย 7 อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็ห่างทะเลเพียง100กว่าเมตรเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสระว่ายน้ำของคอนโดกันนะคะสระว่ายน้ำโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเด็กแล้วก็เป็นโซนผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนห้องชุดห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่ชั้น 7 ของคอนโด โซนสระว่ายน้ำก็จะสวยมากเลยนะคะสำหรับโซนกลางของคอนโดแห่งนี้นะคะ ก็ จะมีนิติคอยดูแลนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาลงเล่นน้ำในสระได้นะคะ และสำหรับห้องชุดห้องนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ 33 ตารางเมตรอยู่ในชั้น 7 นะคะสำหรับระเบียงของห้องชุดนะคะ ก็สามารถที่จะเห็นโซนสระว่ายน้ำได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เห็นวิวทะเลไกลๆด้วยนะคะ เราเข้ามาดูในห้องชุดกันค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งค่ะ แล้วก็ จัดเฟอร์นิเจอร์ไว้พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ มีทีวี ตู้เย็น โต๊ะทานข้าว แล้วก็เตียงนอน รวมทั้งครัวที่สามารถทำอาหารได้ในห้องด้วยนะคะ เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ และห้องชุดห้องนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพื้นที่ 33 ตารางเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนประตูที่เราเดินเข้ามานะคะ พอเดินเข้ามาจากประตูนะคะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องน้ำ1ห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ สำหรับห้องชุดนี้นะคะ ก็ ค่าน้ำค่าไฟก็เป็นไปตามราคาของนิติบุคคลของคอนโดค่ะ ซึ่งค่าน้ำค่าไฟก็ไม่แพงนะคะ อันนี้โซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีปลั๊กไฟด้วย เพื่อที่จะเสียบไดร์เป่าผมได้นะคะ สำหรับโซนโถงก็จะมีโซฟาทีวีแล้วก็ตกแต่งไว้สวยงามภายในห้องเลยค่ะ ห้องนี้ก็สามารถที่จะติดอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเตียงนอนแล้วก็จะมีชุดเก้าอี้เล็กๆที่เราสามารถที่จะนั่งพักผ่อนได้ค่ะ ห้องนี้ตกแต่งไว้สวยงามเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งไว้ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับเส้นทางการเดินทางนะคะ ก็คอนโดติดถนนเพชรเกษมในโซนบ่อฝ้ายซอยก็ใกล้ๆสนามบินนะคะ ห่างจากสนามบินบ่อฝ้ายอยู่ราวๆประมาณ 1 กิโลเมตรเองค่ะ ตรงนี้พื้นในห้องนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนลายไม้ค่ะ ภายในห้องก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนครัวค่ะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ซึ่งเราตกแต่งใหม่ทั้งหมดค่ะ สวยสะอาดตานะคะ แล้วก็ ชั้นวางของก็จะเป็นสีไม้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องครัวครบเลยนะคะ ซึ่งจะมีไมโครเวฟแล้วก็อุปกรณ์ทำครัวค่ะ สำหรับห้องชุดห้องนี้นะคะ ก็จะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่ตกแต่งไว้เลยค่ะ โซนนี้เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จากจุดนี้เดินทางเข้าไปตลาดหัวหินก็อยู่ราวๆประมาณ 4-5 กิโลเมตรเองค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็ถึงในตัวเมืองนะคะ หรือว่าสถานีรถไฟหัวหิน หรือห้างมาร์เก็ตวิลเลจหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ และโซนนี้นะคะก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลหัวหินนะคะ อยู่ห่างจากตรงนี้ก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 2 กิโลเมตรค่ะ เส้นทางการเดินทางต่างๆก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าติดถนนเพชรเกษมนะคะ ก็จะมีรถเมล์ของสายหัวหินผ่านหน้าคอนโดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมระเบียงหลังห้องนะคะ ซึ่งก็จะเห็นโซนสระว่ายน้ำค่ะ และเห็นบรรยากาศ ทะเลด้วยนะคะ เห็นทะเลไกลๆเลยค่ะ โซนสระว่ายน้ำก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเห็นวิวทะเลด้วยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะพื้นที่ 33 ตารางเมตรค่ะเป็นห้องสตูดิโอนะคะก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปให้นะคะซึ่งท้ายคลิปเนี่ยก็จะลงรายละเอียดของห้องชุดและราคานะคะตรงนี้ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็น ห้องชุดของคอนโดที่พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะและโซนนี้ก็จะใกล้ทะเลมากๆนะคะซอย7หัวหินซึ่งเป็นซอยที่เราสามารถไปทะเลหรือว่าลงชายหาดลงทะเลได้นะคะก็สามารถที่จะเดินไปทะเลได้เลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 หรือแอดไลน์หรือ WhatsApp ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะติดต่อสอบถามแล้วก็เยี่ยมชมห้องได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ